มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 39 กู้ชิงที่โกรธแค้น กู้ชิงเป็นน้องชายของกู้หาน ทั้งเป็นเด็กรับใช้ของกวาหนันซาน เขาไม่ได้เพาะสร้างมรรควิถีตามธรรมชาติ และมีพรสวรรค์เป็นเลิศ เนื่องเพราะเป็นน้องชายของกู้หาน พอถือกำเนิดเกิดมาก็ถูกส่งตัวมายังยอดเขาสองลืมเลือน หลายปีนี้ฝึกกระบี่กับกวาหนันซาน ในบรรดาศิษย์ทานล้างกระบี่รุ่นใหม่ เขามีความสำเร็จอยู่อันดับหนึ่ง สำหรับผู้ที่ล่วงรู้ ยอดเขาสองลืมเลือนอย่างแท้จริง เขาอาจเข้มแข็งกว่าเจ้าล่าเยี่ยอีก เพียงแต่หลายปีนี้ เขาอยู่บนยอดเขาสองลืมเลือน น้อยครั้งจะปรากฏตัวที่ริมธารล้างกระบี่ ดังนั้นน้อยคนที่รู้จัก กู้ชิงเดินถึงก้อนหินกลางลำธาร หยุดชะงักเท้าลง เสียงวิพากษ์วิจารณ์บนหน้าผากับริมธารยิ่งดังกว่าเดิม กู้ชิงไม่สืบเท้าออกไปอีก ตำแหน่งแห่งที่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง เขายืนบนก้อนหินกลางลำธารอยู่ห่างจากจิงจิวหลายสิบวา ที่หมายความว่าอย่างไร ระยะห่างถึงเพียงนี้ เท่ากับอยู่เหนือขอบเขตการจู่โจมของระดับขั้นรักษาความเป็นหนึ่ง หรือว่าความสำเร็จของกู้ชิง เข้าสู่ขอบเขตขั้นรองรับจิต มิหนำซ้ำไม่ได้แรกเข้าสู่มรรคา หากกอบด้วยขีดความสามารถในการจู่โจมจริงๆ หลังความตื่นตระหนก ทั้งหมดค่อยทราบว่ายอดเขาสองลืมเลือนซ่อนอัจฉริยบุรุษเช่นนี้คนหนึ่ง สีหน้าของกัวหนันซานสงบนิ่ง กู้ชิงเป็นเด็กรับใช้ของเขาหลายปี แท้ที่จริงแล้วมีความสัมพันธ์กึ่งอาจารย์กับศิษย์จึงล่วงรู้ความสามารถของกู้ชิงเป็นอย่างดี เขาความจริงคิดใช้กู้ชิงทดสอบทอนความเหลาแหลมคมของเจ้าล่าเยี่ยลง คิดไม่ถึงจิงจิวปรากฏตัวก่อนกำหนด กู้หานยังร้องขอเช่นนี้ เขาล่วงรู้จิตใจของกู้หานจึงไม่ได้ปฏิเสธ ส่วนผลการประลองกระบี่รอบนี้ ย่อมไม่มีเหตุเหนือความคาดหมายอันใด กู้หานจับจ้องมองจิงจิวที่เบื้องล่าง มุมปากปรากฏรอยยิ้มอย่างเย็นชาขึ้น เมื่อ1 ปีก่อนตอนแรกพบจิงจิวที่เชิงเขากระบี่ เขาก็ไม่ชมชอบอีกฝ่าย อาจเป็นเพราะหลิวซือซุยหรืออาจเกิดจากสาเหตุที่ยากบอกกล่าวได้ มาหัวหัวร่อพลางกล่าวว่า หยกไม่เจียระไนไม่เป็นภาชนะ หวังว่าวันหน้าศิษย์น้องจิงจะเข้าสู่มหามรรคา จะเข้าใจความตั้งใจของศิษย์พี่ทั้งหลาย ในการชุมนุมสืบทอดกระบี่ ศิษย์ทั้งหลายสามารถแสดงความสำเร็จในการควบคุมกระบี่บิน แต่เมื่อผู้อื่นท้าสู้ทางที่ดีอย่าได้ปฏิเสธ สำนักเขาเขียวฝึกวิถีกระบี่ หากหลีกเลี่ยงจากการต่อสู้จะถูกหยามแคลน ดังนั้นก่อนหน้านี้หลินอิงเหลียง ออกมาท้าสู้กับหลิวสือซุยไม่มีอาจารย์ประสาทวิชาใดเห็นว่าไม่ถูกต้อง หลิวสือซุยก็ตกปากรับคำท้า แต่ผู้คนทราบว่าจิงจิวต่างกับศิษย์ธรรมดาทั่วไป คนเกลียดค้านเช่นเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร คนเก่าที่เก่งสนใต้รวมทั้งเซี่ยหยงเกอศิษย์น้องอี้ซานและพวกต่างครุ่นคิดว่า เขาใช่บอกว่า ข้าพเจ้าไม่ต่อสู้กับท่านหรือไม่ ศิษย์ทั้งหลายต่างคาดคิดเช่นนี้ นอกจากนิสัยใจคอของจิงจิ๋วแล้ว ยังเห็นว่าจิงจิ๋วไม่มีความหวังได้ชัย ต่อให้จิงจิ๋วฝึกถึงขั้นรักษาความเป็นหนึ่ง ไหนเลยเป็นคู่มือของอัจฉริยะบุรุษที่เข้าสู่ขอบเขตขั้นรองรับจิตได้ ด้วยระยะห่างหลายสิบวา กระบี่ของท่านไม่อาจกระทบร่างของฝ่ายตรงข้าม ไหนเลยโค่นฝ่ายตรงข้ามลงได้ ในเมื่อต้องพ่ายแพ้แน่นอน การยอมรับความพ่ายแพ้ ย่อมเป็นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้อย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าจะเสื่อมเสียหน้าอยู่บ้างก็ตาม เชิญ กู้ชิงประสานมือทั้งสอง บังคับกระบี่บินออกจากในแขนเสื้อ ผนึกนิ่งอยู่เบื้องหน้า แสดงความคารวะในระดับเดียวกัน จิงจิวตอบว่าตกลง เขาไม่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้ ริมทานล้างกระบี่บังเกิดความปั่นป่วน บางคนรู้สึกสมใจยิ่ง บางคนกลับรู้สึกทอดถอนใจ มีผู้คนมากมายยิ่งกว่า ไม่อาจหักใจทนดูได้ ศิษย์น้องอี้ซานถึงกับยกมือขึ้นปิดหน้า นี่เรียกว่าการทดสอบหรือว่าพวกท่านคิดหยามหยันมัน เจ้าล่าเยี่ยครุ่นคิดพาเงยหน้ามองไปบนหน้าผา ศิษย์ของยอดเขาสองลืมเลือนยืนอยู่ที่นั้น นางนึกถึงการชิงชัยกับอาจารย์อาจั่วแห่งยอดเขาบึงเขียวครามบนเขากระบี่คืนนั้น ความสำเร็จที่แตกต่างเป็นสิ่งที่พรสวรรค์และฝีมือไม่อาจชดเชยได้ ต่อให้จิงจิวมีของวิเศษคุ้มครองกายดุจเดียวกับนางแต่ยามอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายไหนเลยใช้ออกได้ อย่าว่าแต่ค่ำคืนนั้นหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากจิงจิว นางคงตายภายใต้คมกระบี่ของอาจารย์อาจั่ว ขณะที่นางคิดอ่านกู้ชิงก็ใช้กระบี่แล้ว เช่นเดียวกับศิษย์ทั้งหลายเมื่อก่อนหน้านี้ เขาใช้กระบี่อย่างรวบรัดชัดเจน แขนเสื้อม้วนวูบ ประกายกระบี่ปรากฏเหนือผิวน้ำเพิ่มเส้นสายสีเทาเส้นหนึ่ง กระบี่บินที่แฝงสำนึกโบราณเส้นนั้น พุ่งผ่านระยะห่าง10 กว่าวา ด้วยระดับความเร็วและอานุภาพที่ไม่ลดทอนลง จอจี้ใส่ใบหน้าของจิงจิว ลูกตาดำของเจ้าล่าเยี่ยหดเล็กลง กู้ชิงไม่เพียงบรรลุถึงขั้นรองรับจิต หากถึงกลับใกล้เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ ห่างจากความสำเร็จที่แท้จริงของนางไม่มากนัก เมื่อกระบี่บินของกู้หานมาถึงเบื้องหน้าจิงจิว เขายังไม่เคลื่อนไหว ดูไปคล้ายถูกขู่ขวัญจนตะลึงลาน นี่ย่อมไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริง ทั้งหมดทราบดีว่าเนื่องเพราะกระบี่ของกู้ชิงรวดเร็วเกินไป รวดเร็วจนศิษย์ธรรมดาทั่วไปไม่ทันมีปฏิกิริยาใด ต่อจากนั้น กระบี่บินสายนั้นหยุดนิ่งที่เบื้องหน้าจิงจิว ห่างจากวางคิ้วของเขาไม่กี่นิ้ว กู้ชิงจะกล่าวคำได้รับการออมมือ พิสูจน์ผลแพ้ชนะ ขึ้น ทุกผู้คนเข้าใจว่าจะเห็นภาพเช่นนี้ แต่ว่าภาพเหตุการณ์นี้ไม่ได้บังเกิดขึ้น ซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นเหนือผิวน้ำแผ่กระจายไปรอบข้าง ซุ้มเสียงสดใสดังกังวานยิ่ง ลมโชยพัดผ่านผิวน้ำ เส้นสายสีเทาพลันหยุดนิ่ง จากนั้นกระบี่บินสายนั้นตกเฉียงเฉียงลง ตกลงในลำธารจนสะเก็ดน้ำกระเซ็นซ่าน หลังจากนั้นเป็นความเงียบงันราวกับความตาย สายตานับไม่ถ้วนจับจ้อง บนร่างของจิงจิว ที่แท้เกิดเรื่องอันใด จิงจิว ยืนอยู่บนก้อนหินกลางลำธาร คล้ายไม่ได้เคลื่อนไหวมาก่อน เขาชูกระบี่ขึ้น คล้ายกับพรานล่าสัตว์ถือกระบองเล่มหนึ่ง กำลังล่าไก่ป่าในดงไม้ กระบี่บินของกู้ชิง พอมาถึงเบื้องหน้าเขา เขาก็ควงกระบี่วูบจากนั้นหวดลง กระบี่บินสายนั้นถูกเขาหวดใส่อย่างแม่นยำ คล้ายกระบองหวดถูกไก่ป่าจนร่วงหล่นลงในน้ำในบริเวณเงียบสงบ เสียงน้ำลำธารไหลรินดังต่อเนื่องอย่างชัดเจน กู้ชิงถึงกับได้ยินเสียงโลหิตภายในกายตนเองไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ตอนแรกเขายังไม่แน่ใจว่าร่างกายตนเองเกิดเรื่องอันใด จวบจนกระทั่งเห็นกระบี่ที่คุ้นตาตกลงอยู่ในน้ำ ใบหน้าของเขาร้อนเผา แต่สีหน้ายิ่งมายิ่งขาวซีด ส่วนลึกของดวงตา คล้ายปรากฏเปลวไฟกลุ่มหนึ่งลุกไหม้ เขาเงยหน้ามองดูจิงจิว ดวงตาทอแววตื่นตระหนกและโกรธแค้น พร้อมเสียงร้องคำหนึ่ง พร้อมกับเสียงร้องกระบี่บินที่ร่วงหล่นในลำธารโบยบินขึ้นมาใหม่ ครั้งนี้กระบี่บินเร่งความเร็วกว่าเดิมและทรงอานุภาพกว่าเดิม ที่น่าตระหนกคือ น้ำลำธารยังไม่หยดหยาดจากตัวกระบี่ก็กลับกลายเป็นไอหมอก เป็นที่คาดคิดได้ว่ากระบี่ร้อนลวกถึงเพียงไหน กระบี่บินสายนั้นพอเหินบินกลางคันก็ลุกไหม้ขึ้นมา สายอัคคีสาดส่องผนังผาสว่างไสว มุ่งตรงใส่จิงจิ๋วด้วยสภาพที่ข่มขวัญผู้คน เคล็ดกระบี่หกมังกร มันรู้จักเพลงกระบี่ชุดนี้ได้อย่างไร บนหน้าผาบังเกิดเสียงอุทานดังขึ้น เคล็ดกระบี่หกมังกรใช้ออกโดยกระบี่คืนอาทิตย์ เป็นเพลงกระบี่ของยอดเขาเสวยสุข ทุกผู้คนบังเกิดความตื่นตระหนกยิ่ง ผู้อาวุโสยอดเขาเสวยสุขที่เป็นผู้จัดการชุมนุมสืบทอดกระบี่มีสีหน้าปั้นยากถึงที่สุด ศิษย์ยอดเขาสองลืมเลือนสามารถฝึกเพลงกระบี่ของยอดเขาทั้งเก้า กู้ชิงเติบโตขึ้นที่ยอดเขาสองลืมเลือน สามารถร่ำเรียนเคล็ดกระบี่หกมังกรไม่น่าแปลกประหลาดแต่อย่างไร ปัญหาอยู่ที่ตอนนี้กู้ชิงเพียงเป็นศิษย์ทาล้างกระบี่ ยอดเขาสองลืมเลือนลอบถ่ายทอดเพลงกระบี่ของยอดเขาทั้งเก้าแก่เขา ยังไม่อาจบอกกล่าวอย่างเปิดเผย สำหรับกับศิษย์ธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีผู้ยิ่งใหญ่หนุนหลัง ถือว่าไม่ยุติธรรมเกินไป นับตั้งแต่เห็นกู้ชิงใช้เพลงกระบี่หกมังกรของยอดเขาเสวยสุข บนหน้าผามีผู้คนจำนวนมากเกิดความไม่พอใจ แต่พวกเขาเข้าใจดีว่ากู้ชิงไฉนยอมเสี่ยงกับการถูกลงโทษ และไม่เสียดายกับการแสดงฝีมือที่แท้จริงออกมา เนื่องเพราะตอนนี้กู้ชิงโกรธแค้นยิ่ง เพียงคิดใช้วิธีอันรุนแรงโค่นจิงจิ๋วลง ในการประมือตอนแรกเขาพบกับความเพลี่ยงพล้ำ สร้างความทุลักทุเลแก่เขายิ่ง ถึงแม้ว่าเกิดจากความประมาทศัตรู แต่กระบี่บินที่เขารักหวงแหนถูกศิษย์ร่วมสำนักที่ต่ำกว่าผู้หนึ่งใช้ฝีมือที่หยาบคายปราศจากความสุนทรีลมกระแทกร่วงหล่น ยังมีผู้ใดทนทานได้ กระบี่บินที่ลุกไหม้เหินเข้าหาจิงจิ๋วราวกับมังกรอัคคีที่น่ากลัวตัวหนึ่ง เจ้าล่าเยี่ยเห็นภาพเหตุการณ์นี้ต้องครุ่นคิดว่า หากตนเองไม่คิดปะทะ ได้แต่ใช้กระบี่ใจชิงจู่โจมสังหาร นางทราบว่าจิงจิ๋วไม่สามารถตอบโต้กลับไปเช่นตนเอง แต่ว่านางไม่หวั่นวิตก เพราะทราบว่า ประสบการณ์ในคืนนั้น หรือสืบเนื่องจากสาเหตุอื่น นางบังเกิดความเชื่อมั่นต่อชายหนุ่มชุดขาวผู้นี้ เห็นว่าเขาต้องมีวิธีรับมือ